สวัสดีค่ะ ช่องเที่ยวกินรีวิวพบกับต้องอีกแล้วนะคะ ต้องก็จะมารีวิว บอนสี New Wave นั่นเองค่ะบอนสี New Wave สวยมากๆเลยนะคะ แถมยังเป็นสินค้าที่เป็นกระแสด้วยนะคะกำลังมาแรงเลยค่ะ ราคาก็ขึ้นเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืม ไปซื้อมาเพื่อสะสมหรือว่าจะวางขายในอนาคตก็ดีนะคะ เป็นไอเดียทางการ ขายในอนาคตก็ดีมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนลวดลายสวยงามมากๆเลยนะคะ New Wave ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ใบสวยมากเลยนะคะ เรียวยาวค่ะ ลายก็สวยมากๆเลยนะคะ New Wave ต้องถูกใจมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะก็มีนัดมาคุยกันเรื่องบอนสีอีกแล้วนะคะ ต้องก็เป็นมือใหม่ในการเก็บสะสมบอนสีนั่นเองค่ะ ต้องชอบเพราะว่าลวดลายของบอนสี แต่ละต้นนะคะ มีลวดลายที่ไม่เหมือนกัน และก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วสามารถขยายพันธุ์สีก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เวลาบอนสีออกดอกเราก็สามารถ เอาบอนสีมาผสมเกสรเพื่อที่จะให้มีบอนสีต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ การขยายพันธุ์ก็มีหลายวิธีนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวค่อยไปลงลึกกันนะคะ ตอนนี้ต้องก็เป็นมือใหม่ค่ะทุกคน ขอเข้าไปอยู่ในหัวใจของคนรักบอนสีด้วยนะคะ ต้องก็ มารีวิวบอนสี New Wave ให้ทุกคนได้รับชมค่ะ สวยงามมากๆแล้วก็ชอบมากๆเลยละค่ะ มองเป็นความสวยงามแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ แถม มีอายุมีมาตั้งแต่นมนานแล้วนะคะ100 กว่าปีเลยค่ะทุกคน บอนสีเป็นราชินีแห่งใบไม้ สวยมีเอกลักษณ์นะคะ พ่อร.5นะคะก็ได้นำเข้ามา สมัยท่านไป ประพาสยุโรปนะคะ ก็ได้นำมา เกือบ100สายพันธุ์แล้วก็ ล่าสุดคนไทยนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2510 ก็ได้ผสม แล้วก็ เป็นบอนสีของไทยนั่นแหละค่ะการขยายพันธุ์ก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะยังขยายพันธุ์ได้ตลอดเลยล่ะค่ะทุกคนแถมตอนนี้นะคะยังเป็นกระแสที่ ทุกคนนะคะ ที่รักบอนสีที่ชื่นชอบบอนสี ก็ต้องมีสักต้นแหละค่ะตอนนี้ต้องก็กำลังสะสมบอนสีหลายๆสายพันธุ์นะคะกำลังเรียนรู้ที่จะปลูกบอนสีแล้วก็เรียนรู้ที่จะขยายพันธุ์วิธีการดูแลรักษา แล้วก็ ความสุขทางใจด้วยนะคะพอได้เห็นต้นไม้ อยู่ในห้องเราก็ทำให้บรรยากาศในห้องรู้สึกสดชื่นแล้วก็มีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลยมารีวิวนะคะบอนสี New Wave ราคาก็จะขึ้น มีโอกาสที่จะขึ้นสูงนะคะ ถ้าใครเป็นนักสะสมก็อย่าลืมไปสะสมบอนสี New Wave กันนะคะ เดี๋ยวต้องจะมารีวิวให้ ดูใกล้ๆเลยค่ะทุกคนความสวยงามของลวดลายของบอนสี New Wave นะคะ สวยจริงๆค่ะต้องเห็นครั้งแรกก็ตกหลุมรักเลยนะคะเห็นแล้วก็ต้องซื้อมาเลยละค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูใบใกล้ๆกันเลยนะคะว่าจะสวยขนาดไหนค่ะทุกคน นี่ค่ะลวดลายนะคะ สีจริงนะคะค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลยนะคะแต่สีของกล้อง ต้องนี่จะไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะคะจะ drop ลงนิดหน่อยนะคะ สีสวยงามมากๆเลยค่ะใบสวยฟอร์มสวยนะคะต้นนี้ นี่ ดูใกล้ๆกันเลยค่ะทุกคนนิวเจนนะคะนี่สวยมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วก็ตกหลุมรักก็ต้องซื้อมานะคะตัวนี้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะทุกคน นี่เลย
ค่ะทุกคนส่วน บอนสี New Wave นะคะค่อนข้างจะหาซื้อยากมากๆนะคะเพราะว่า หน้าร้านนะคะไม่ค่อยมีวางจำหน่ายนะคะมีก็มีส่วนน้อยมากๆเลยละค่ะ ก็หาซื้อยากมากๆเลยนะคะตัวนี้ต้องก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เพื่อที่จะดูแลการเจริญเติบโตแล้วก็ ศึกษา การเจริญเติบโตของบอนสีนะคะ ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะพรุ่งนี้ต้องจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือจะมารีวิวบอนสี ชื่อ
เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์จะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้มาติดตามรับชมกันนะคะ ต้องก็จะลงคลิปทุกๆวันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ มีกำลังใจมาทำคลิปแล้วค่ะทุกคน เพื่อท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะกับ New Wave นะคะ บอนสีสุดสวยพิเศษแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ